ก็ใช้กรรมการทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลให้คะแนนก็มีธนากรบุตรศรีเมือง นี่มีทางด้านร้อยตำรวจเอกสถาพรสังสุชาแล้วก็มีจตุรงค์ลาประโคนนะ
อย่าเวืดอย่าเวืดบิ๊กอย่าเวืด
นี่เป็นคู่แรกของการถ่ายทอดทางเพจของ พักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับแฟนๆที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
คู่นี้มีที่มาที่ไปครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะ คู่นี้มีการต่อน้ำหนักครับแดงนี่ต่อน้ำหนักให้น้ำเงินนี่หนึ่งกิโลกรัมนะฮะมาดูว่า ต่อน้ำหนักแต่เนื้อตัวไม่ต่อนะฮะ ชิงสองหมื่นด้วยครับคู่นี้นะ นี่ขยับดูโอ้โหรับบิด อย่างนี้นี่ สนุกครับ
บรรยากาศ อากาศเริ่มจะเย็นครับแฟนๆ โอ้แข้งขวามาครับ มรกตเพชร ขณะที่น้ำเงินนี่นายกปานครับ
ชื่อนายกปานนะ โอ้โห ชื่อนี้มีความหมายนะฮะ นี่ครับมีหมัดจิ้มลำตัวของนายก มรกตเพชรนี่เป็นน้องชายของเจ้าเพชรมรกตนะ เพชรมรกตสอพลงทองนะ น้องชายนี่ก็วันนี้ใช้สีเสื้อของสสประกรณ์นะ ของ
เลือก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 
ก็ถือว่าปาดหัวตัวเท่าครับ แฟนๆอยู่ทางบ้านก็ได้รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ มวยพักยกระบบคอมพิวเตอร์ต้อง เอส พี เค หนึ่งหนึ่งแปดครับ
ดูว่า ยกแรกมานี่ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็ชมไปพร้อมกันกับเราเนี่ยชิงสองหมื่นนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ขยับเข้าไปใกล้ๆนะ โอ้โดยเฉพาะปีกรองวันนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็คงจะเจริญหูเจริญตาอ่ะจบยกที่หนึ่งกันไปพักดื่มน้ำชมโฆษณาแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมานะครับ
หนึ่งยกผ่านไปนะคะสำหรับคู่บอลต่อไปจะเป็นหน้าที่ของ เพชรมงคลกับเพชรหัวตะพานนะคะ ซึ่งตอนนี้ทีมงานครูเพียร ฝั่งหัวตะพานอำนาจเจริญ วางไว้ เชิญอาจารย์ค่ะ
เอ่อแจ้งไปยังทีมงานเพชรมงคลสอเพชรมงคลยิมครับ ให้รวบรวมมาที่หนึ่งหมื่นกับสามพันบาทนะครับ นะครับ และให้โตเงินเก็บมาที่สองหมื่นนะครับ เก็บมาที่สองหมื่นครับทางด้าน ยอดโพเงินที่อาจารย์ที่เราแจ้งมาแล้วครับสองหมื่นครับ
ขอบคุณด้วยนะคะรับทราบนะคะสำหรับเรื่องทุนการศึกษา บนเวทีนี้สองหมื่นบาทไปกลับ หรือว่า รุ่นนี้ดีๆมาอวดแน่นอนนะคะทั้งสองฝั่ง
กลับเข้าสู่สนามครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะ ขณะนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับเราที่สนามมวยชั่วคราวบ้านโคกกระชายตำบลสลักใดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับซึ่งวังเงินอยู่บนเวทีครับยกที่สองครับรุ่งบุรณ์ครับ
ลุ้นกันต่อครับความมันเกมยกสองครับ ของคู่ถ่ายทอดคู่แรกของทางเพจหนึ่งหนึ่งแปด สองหมื่นครับ แดงนี่ก็มรกตเพชรสสปกรนะ ส่วนน้ำเงินนี่นายกปานหนึ่งอุบลเอาปื้ดโดนขวาครับ
ลงไม่ได้ครับสั้นกว่ากับด้านของ มรกตเพชรนะ นี่ขยับโอ้ยครับแข้งขวาพอได้ครับนายกปานต้องเอานี่ครับ ครับหมัดขวาของนายกปานในต่อยได้แม่นนะ
เอาขวามาขวาคืนพี่ลูกเอาจับได้แล้ว แม่ยัง
อย่างนี้ อย่างนี้ดูว่ากล้ำกลึงเลยครับ ใครดีใครอยู่เลยครับแบบนี้ฟิตดีซอก
ยังเป็นเกมชิงจังหวะการออกแข้ง
รับซอกกลับบ้านไปเลยนะ
โอ้เขาเอา
โอ้โห
เออ
โอ้โหดูครับมาจิ้มหมัดหน้าซ้ายไป ดู ดูตีชุดนี้ได้หรือเปล่าไม่ได้ครับกรรมการจับแยกนะ
ดูว่าน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมครับ ที่นายกปานได้จะมีผลไหม
น้ำหนักนี้มีปัญหาหรือเปล่านะสำหรับทางด้านของมรกตเพชรนะ โอ้โหแข้งขวานะอ้าว ไปล้มอยู่ข้างล่างอีก ล้มบ่อยนะครับอย่างนี้นะสองหมื่นครับชิงกันคู่นี้นะ โอ้ ไม่ใช่งานง่ายของมรกตเพชรนะครับอย่างนี้นะ ไม่ใช่งานง่ายนะครับ โอ้โดยเฉพาะหมัดครับหมัดขวาของ โอ้นายกปานนี่ถือว่าต่อยได้ดีนะ แข้งมาต่อยขวาเสียบเข่าซ้ายแทงเข่าขวาคืนครับ
เอาเข่ามาแล้วครับของฝากจากอุบล
นะ ของฝากจากอุบลไม่ใช่หมูยอนะฮะ
เออไม่ใช่ครับ
เอาเข่าครับเข่ามาฝากด้วยกระนักของนายกนะฮะ
อ่าเอา เอาหมดยกที่สองครับ
โอ้ จบยกสองครับไปดื่มน้ำชมโฆษณาแป๊บหนึ่งครับ
สองยกผ่านไปนะคะสำหรับหน้าที่ คู่แรกของเราคู่เปิดหัวกับการถ่ายทอดทางเพจของพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ
ครับและก็แจ้งไปยังเพชรมงคลนะครับสอทศพลยิม ให้ส่งยอดด้วยครับหนึ่งหมื่นกับสามพันบาทนะครับ
วันนี้ครับจากนี้ครับวันนี้วันนี้ก็ขอบคุณท่านสส ชูชัยมุกเจริญพรครับสส ของพรรคเพื่อไทยครับ ท่านก็เป็นคนกันเองท่านสสเนี่ย เป็นคนบ้านๆครับเป็นสสที่ใจถึงพึ่งได้ครับ ขอบคุณท่านนายกบุญรวมมุ่งเรืองด้วยครับนายกอบตท่าสว่างขอบคุณท่านสมุนแก้วเหลี่ยม นายกอบตสลักใดครับท่านกำนันสุคิดชัยยากำนันตำบล สลักใดและก็ท่านผู้ใหญ่สว่างนะครับภูลสุขท่านผู้ใหญ่จากบ้านโคกกระชายครับ แล้วก็วันนี้หลายท่านนะครับพี่น้องครับเราได้ชมครับมวยพักยก พี เค หนึ่งหนึ่งแปดครับพบกับ อ่านำไปชิดครับถ่ายภาพนะฮะนำไปชิดถ่ายภาพของท่านสส หน้าที่นะในการบรรยายก็ทีมงานของรุ่งสุริยาดีเจจอยและรุ่งภูธรเชิญครับยกต่อไปครับ
กลับเข้าสู่สนามครับบนเวทีครับยกที่สามครับรุ่งภูธร ในล้วนๆเลยครับอย่างนี้นะอ้าวอย่างนี้สู้กันที่เหลี่ยมเข่าเลยครับท่านผู้ชมนะ
เอาเกมยกสามเปิดแล้วครับเข้าวงในครับ เอาแม่ ล้มทั้งคู่ครับ ยศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลครับผู้ชี้ขาด
สองหมื่นสองหมื่นตอนนี้ยกที่สาม
ดูว่า ดูว่าเริ่มดีขึ้นครับมรกตเพชรแข้งขวาตามแข้งขวาไปทีนึงอ่ะไม่ล้มนะครับไม่ล้มแล้วดึงออกมาดึงโอ้โหครับวันนี้เจอของใหญ่นะต่อหนึ่งกิโลมีความหมายหรือเปล่าเนี่ย
มรกตเพชร
เอาแม่ล้มไปอีกแล้วครับ มรกตเพชรครับเดินเอาเดินมาชนแข้งครับ
โอ้ ดูดูไล่แขนสู้นะไล่แขนสู้ครับ
แม่แกหมุนแม่หมุนออกข้างแล้วก็เสียบครับทางด้านของนายกปาน
อ้าว เออ โอ้โหทีมเชียร์จากอุบลนะครับแดงแดงนี่จากบุรีรัมย์นะน้ำเงินนี่จากอุบลนะ ต่อยมา เสียบเข่าซ้าย
โอ้สายแล้วก็คาครับพี่รุ่ง แม่เข่านี้ครับ
โอ้เสียบอย่างนี้นี่ใช้ได้เลย ดูดูชุดนี้ครับดูชุดนี้ ไล่ตี
ตอนนี้ดูสถานการณ์แล้วน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเองเริ่มจะสร้างปัญหาแล้ว
แต่เพิ่งครึ่งทางเท่านั้นนะเพิ่งครึ่งทางเท่านั้นนะ นี่ ทีมเชียร์ของฝ่ายแดงครับทีมเชียร์ฝ่ายแดงก็ถอยหลังหน่อยครับถอยหลัง ออกอากาศด้วยนะ นี่ขยับเข้าไปโอ้โหแล้ววิ่งเข้าไปโดนแข้งนะ กดลงมาเสียบอีก
ขวาแล้วก็แช่แล้วก็เข่าอีกครับเอามาอีก
ยุ่งเลยครับ ยุ่งเลยครับเจอแบบนี้นะ โอ้โห มินิมัสปะทะกับสิบล้อเลยครับอย่างนี้ จบยกที่สามนะฮะจบยกสามนะครับ
สามยกผ่านไปนะคะเดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อสี่กับห้าสำหรับทางด้านมรกตเพชรกับนายกปานนะคะวันนี้อาจารย์บอยโนนคูณนะคะเป็นตัวแทนของคุณอึ่งอุบลคนรวยเพื่อนมอบสนับสนุน ค่ะ น้ำเงินก็ฝั่งอุบลละค่ะ นี่ ไม่ว่าจะเป็นดอกจิกเล็กสอสุวรรณ การสมพรหนูล้อมเบ้าแล้วก็ทีมงานมีบักโจ้มีเสือน้อยนะคะ มีอาจารย์บอยมาลุ้นมาเชียร์มาบอกมาสอนด้วยกันนะคะทีมใหญ่ ค่ะรับทราบค่ะ สำหรับ คู่ต่อไปนะคะจะได้เรียนเชิญไว้ล่วงหน้าสำหรับอาจารย์บอยโนนคูณ เป็นตัวแทนของคุณอึ่งอุบลคนรวยเพื่อนนะคะมอบสนับสนุน ไอเฮียสันติสุรินทร์และก็ครอบครัวในคืนนี้นะคะ หมดเวลาของพี่เลี้ยงค่ะต่อไปหน้าที่ของนักมวยนะคะ มาดูมาชมมาตามกันต่อกับยกที่สี่ค่ะไปกลับสองหมื่นมรกตเพชรดีแดงในยกปาดน้ำเงิน เชิญชมยกสี่
ลุ้นกันต่อเกมยกสี่ครับดูว่าการแก้เกมทีมงานของ มรกตเพชรครับแม่แก้ยังไงครับ อยู่นอกโดนแข้งวงในโดนเข่า วันนี้ต่อน้ำหนักให้เจ้านายกปานหนึ่งกิโลกรัมครับ ไม่ยัดซ้ายแล้วก็คาอีกครับ เอาคืน แม่ความใหญ่ครับ
อย่างนี้นี่ โอ้โห ประทัดนี่ยิ่งชกมายิ่งยิ่งพองลมขึ้นมานะ รับทางด้านของนายกปานนะ ขึ้นมาแรกๆนี่ตัวอาจจะเท่ากันนะพอต่อยไปต่อยมาช่วงนี้นี่บังแทบมิดนะครับ
ต้องบอกว่าเริ่มพองขึ้นมาครับ ต้องยอมรับขณะที่หัวใจของเจ้า มรกตเพชรครับแต่หมัดมวยในหัวใจต้องมาก่อนครับ โอ้เข้าไปในนี่ก็
โอ้
ลูกตั้งกำแพงครับ
หัวใจนี่ของมรกตเพชรนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ดูครับขนาดโดนเจ็บๆโดนแรงๆนี่ เขายังยืนอยู่ได้นะ นี่หัวใจครับเหลือแต่หัวใจเท่านั้นเลยตอนนี้นะครับเข้าไปบิดไม่ลงนะ พอบิดไม่ลงก็ โอ้ยืนคุมสถานการณ์เอาไว้เลยครับทางด้านของนายกปานนะ สั่งต่อยนะครับทีมงานนะทีมงานสั่งต่อยนะครับสั่งมรกตเพชรต่อยนะครับอ้าว
โอ้ ทางด้านนายกปานี่ไม่อยากให้เข้าใกล้นะครับทีมโอ้แม่แกทีมยังกับจักรยานนะพี่อุทิศไอ้พี่
อ่า โอ้โห แม่ บอกว่าชั่วโมงนี้
ลูกสุริยา
ชั่วโมงนี้รังเกียจมากเลยนะ
แม่ นึกว่า
วินาทีนี้
มรกตเพชรเป็นจักรยานไปแล้วตอนนี้
โอ้โหดูครับ ฉายแววเลยครับทางด้านของนายกปานนะ
ลูกทีมเก่งๆนี่สมัยก่อนก็สามารถพยัคฆ์อรุณเลยครับ
จบยก ยกสี่ครับจบยกที่สี่
สี่ยกใหญ่ๆผ่านไปนะคะเหลืออีกหนึ่งยกนะ สำหรับทางด้าน มรกตเพชร ในยกปานน้ำเงิน คู่ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของเพชรมงคลนะคะ สอทศพลยิมเจอกับเพชรหัวตะพานสิทธิ์ครูเพียรนะคะ ก็เงินพดอมาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะต่อที่ทางด้าน ยอดภูเงินกับโตเงินซาลูเล่พรสิริ ในยกเล็กเฮอริเคน ยอดโพทองขุนพิชัยเหนือพยัคฆ์ป๊อกเด้งพญาปราบฤทธิเดชแล้วก็เสือดำคฤหาสน์นะคะสำหรับคู่มวยคู่ต่อๆไปที่จะทำการชกค่ะ
กลับเข้าสู่สนามครับบนเวทีคู่แรกของการถ่ายทอดนะ นี่เดินทางมาถึงยกที่ห้ายกสุดท้ายนะครับ
ติดตามดูชมเชียร์ค่ะพี่น้องค่ะ
สองนาทีนะสองนาทีสุดท้ายนะ
มา ยกห้ายกสุดท้ายครับ ไม่ต้องยอมรับหัวใจของ มรกตเพชรครับ แม่แกเดินตั้งแต่ยกแรกจนยันยกห้านะพี่รุ่งนะ
ก็ประเภทว่า เกียร์ถอยไม่มีนะครับแต่ด้านของมรกตเพชรเนี่ย
เล่นจังหวะฝีมือนะครับนายกปานครับ แม่ถีบขวาเอาถีบ แม่ถีบไปเรื่อยครับนายกปานเอาเข้ามาอีกก็ถีบอีกครับ เอาว่ายังไงครับมรกตเพชร
ยกสุดท้ายยกสุดท้ายจ้า
แม่ต้องบอกว่าโดนถีบไปครับ ต้องบอกว่าน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมครับ สร้างปัญหาให้กับมรกตเพชรเลยตอนนี้
ดูว่ารับทางด้านของ มรกตเพชรนี่ก็ ไม่ละความพยายามนะ ต้องยอมรับว่าวันนี้มาเจอประเภทว่าของใหญ่ สูงยาวด้วยนะ นี่ยิ่งชกก็ยิ่งพองลมขึ้นมานะลูกทีมครับ เราเป็น โหมดยกเราไปยกที่ห้ายกสุดท้ายครับแม่เราชกเสร็จก็ ภาพออกมาในสวยงามนะฮะสวยงามจริงๆนะ
แจกใจให้กันขอโทษขออภัยกันนะคะ มีน้ำใจนักกีฬาให้กัน
ก็ตามภาพตามสายตารับชูทางด้านของฝั่งน้ำเงินนะในยก